ครับก็ลื่นแบบปกติครับมันคนหล่อมันทำก็ลื่นทุกครั้งแหละครับโทษที โอเคครับสวัสดีวัยรุ่น Nmercy ที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาแจก Roblox ตัวลื่นนะครับ V เท่าไหร่แล้ววะV6 แล้วมั้ง ครับ ขอโทษนะครับขอโทษจริงๆนะครับที่ผมลงคลิปช้ามากๆครับเพราะเนื่องจาก หนึ่งนะผมทำงานนะครับสองก็ไม่มีเวลาว่างมากครับเดี๋ยวนี้แต่ว่า ผมก็จะทำให้เร็วที่สุดนะครับโอเคครับเราจะไม่แจกเลยไม่อยากพูดมากครับคลิปนี้ รู้สึกผิดต่อคนดูครับเมื่อลงช้าเนี่ยครับพอคุณโหลดเสร็จปุ๊บนะครับ คุณจะได้ Roblox ลื่นนะครับ V ล่าสุด V6 ครับให้คุณทำการแตกไฟล์ครับผม แตกไฟล์เลยครับแตกตรงนี้เลยก็ได้ใส่รหัสนะครับรหัส คือ phpnml-249 เดี๋ยวผมจะขึ้นรหัสไว้ด้วยนะครับเพื่อความชัดเจน โอเคครับแตกเลยครับ แล้วก็รอมันสักครู่นะครับท่านผู้ชม โอเคครับตอนนี้มันใกล้เสร็จแล้วครับรอสักครู่นะครับมันก็นานอยู่พอสมควรนะครับ อ้าวค้างโอเครอสักแป๊บนึงนะครับเครื่องผมมันดีเกินโอเคครับพอคุณแตกเสร็จแล้วคุณจะได้ไฟล์นี้มาครับให้คุณเข้าไปเลยครับแล้วคุณจะเจอกับ Roblox นี้ครับ ให้ทำการติดตั้งเลยครับ ติดตั้งเลยติดตั้งติดตั้งติดตั้ง ติดตั้งครับ โอเคครับรอสักครู่นะครับ รอแป๊บเดียวครับแล้วก็ผมอยากจะขอโทษจริงๆที่ผมลงคลิปช้าผมอยากขอโทษมากๆครับผมรู้สึกผิดมากๆเลย ขอโทษที่ทำให้คุณดูผิดหวังนะครับคลิปหน้าผมจะไม่ทำให้คุณดูผิดหวังนะครับโอเคครับพอติดตั้งเสร็จแล้วก็เข้าเกมใส่รหัสเล่นได้เลยนะครับ แล้วก็เจอกันในเกมนะครับทุกคน โอเคนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับอยู่กันเหมือนเดิมครับ บล็อกฟุต ครับอยู่เดิมๆนะครับชีวิตผม แต่ว่าจริงๆผมไม่ได้ติด บล็อกฟุต หรอกครับผมติด allstars นะครับใครที่อยากเล่นกับผมก็ add มาได้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นชื่อไว้มุมขวานะครับ โอเคครับนี่ครับก็ลื่นแบบปกติครับมันคนหล่อมันทำก็ลื่นทุกครั้งแหละครับโทษที โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ